สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีการตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ แพน้องบีมท่าแร่อ่างทองนะครับ วันนี้ก็มากับ อาแจ็คเหมือนเดิม แล้วก็เชฟเอนะครับ มากันสามคนวันนี้
เข้ามารับชม
<laughs> นี่นะครับ วันนี้มาแค่สามคน มิตรสหายไม่ได้มาซะสองคนนะครับ วันนี้
มีปลากินยากหน่อย
ไม่แน่ใจว่าจะ มีผลงาน ขนาดไหนนะครับ เพราะดูแล้วปลาไม่ขึ้นวันนี้ปลาไม่ขึ้นน้ำเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่กันคืนนึง แต่แพก็มีมีคนตกทุกแพนะครับ เพราะก่อนที่เรามาเนี่ยมันมีช่วงปลาเข้ามาอยู่ อยู่อาทิตย์หนึ่ง นะครับ แล้วเราจองแพได้มันก็จะข้ามมาอีก อาทิตย์หนึ่ง ก็มีคนตกอยู่ทุกแพนะครับ ก็ จะอยู่คืนหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะกลับไวอาจจะไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีผลงาน มากน้อยแค่ไหนนะครับ ว่าจะหาบหรือจะแห้วนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศตอนนี้อากาศดีมากครับฝนฝนเพิ่งตกไป สวยงามนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ต้องลุ้นกันเต็มที่นะครับว่า จะมี ผลงานหรือเปล่านะครับเพราะดูแล้วมันเงียบเงียบเหลือเกินนะครับวันนี้ ผมมากันถึงก็ประมาณหกโมงกว่าเพิ่งลงเบ็ดไปได้สองเหยื่อก็ยังเงียบอยู่ยังไม่มีตอดนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นจนดึกๆ นะครับท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเป็นกำลังใจกันนะครับ ครับมาลุ้นกันไปด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศยามค่ำคืนครับตอนนี้ ปลาไม่กินเลยครับปลาเงียบเลยครับ ตอนนี้ก็ห้าทุ่ม บรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชมแต่ปลาไม่กินวันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นกันไปครึ่งคืนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมฝากท่านผู้ชมคอยติดตามด้วยนะครับลุ้นกับปณิด้วยกันเลยยาวๆเลยนะครับ ว่าจะมีผลงาน ให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่านะครับคืนนี้ โอเคนะครับ วิวสวยงามมาก บรรยากาศดี นี่ครับแพที่เราตก คือแพนี้นะครับ มีแพหลายแพครับ ท่าแร่ จะเป็นอย่างนี้ครับสมัยก่อนจะตกชายฝั่งกันเดี๋ยวนี้จะเป็นแพหมดแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมฝากลุ้นไปยาวๆเลยนะครับคืนนี้โอเคนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว ก็ยังเงียบอยู่นะครับปลาไม่มีตอดเลย ได้ตะโกกขึ้นมาตัวนะครับตัวเดียวตัวน้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีเลยครับ เงียบมาก ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีผลงานท่านผู้ชมได้ชม หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอลุ้นไปยาวๆครับตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนครับนายัน นายันมาจากอ่าอยุธยาครับมาจากเสนามาคนหนึ่งมาสมทบกัน พอดีแกไปบางขุดมาบางขุดไม่มีตัวก็เลยย้ายกลับมานี่ นะครับเดี๋ยวมารอ ลุ้นกันที่นี่ว่า จะมีตัวไหมนะครับท่านผู้ชม ลุ้นกันไปย้ายคืนนึงครับแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เผื่อจะมีผลงานดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมากครับอากาศ เย็นสดชื่น ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าอยู่กันมาทั้งคืนเมื่อคืน ปลาไม่เข้าเลยนะครับไม่มีตอดเลยไม่ดึงเลย มีแต่ตะโกกเข้ามากินสามสี่ตัว ปลาใหญ่ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีปลาขึ้นด้วยเดี๋ยวจะรอลุ้นกันอีกประมาณครึ่งครึ่งวันนะครับว่าจะมีจะได้ตัวไหม นะครับวันนี้หน้าผมผมดูดูน่าจะ น่าจะยากนะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วปลาไม่ขึ้น ปลาไม่ขึ้นน้ำเลย ไม่มีตัวขึ้นเลยนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าน้ำมันนิ่งด้วย ท่านผู้ชม วันนี้น่าจะยากมองแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกครึ่งวันนะครับ ว่าจะได้ไหมจะได้ตัวไหมนะครับ อยู่กันมาทั้งคืนไม่มีตอดเลย ไม่มีปลาเข้ามาดึงมีแต่ตะโกก ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ นี่ก็จะลอง อยู่สู้กันอีก นะครับ ว่าจะได้ตัวไหมพยายามเต็มที่นะครับตอนนี้ก็จะจะพยายามเอาตัวมาให้ได้นะครับมันมี ตอนเช้าถ้ามีตัวขึ้นน้ำอาจจะกินนะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนะครับ เผื่อจะได้ตัวนะครับท่านผู้ชม รอลุ้นกันจะ <coughs> เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้แดดไปเข้าส่วนหน้า แพหันหน้าไปทางแดดพอดี นี่ครับ
วันนี้กินแห้วครับ ยังไม่แน่
เดี๋ยวรอลุ้นกันอีก
สงครามยังไม่จบ
รอลุ้นกันอีกพักหนึ่งนะครับ จะแห้วหรือจะหาบ เดี๋ยวรู้กันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับบรรยากาศแดดแรงมากตอนนี้ แดดสวนเข้าหน้าแพด้วย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นกันไป เป็นกำลังใจกันนะครับโอเค ครับท่านผู้ชม สรุปว่า ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัวประมาณไซส์น่าจะได้สิบนะครับ พอดีผมเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับเก็บเบ็ดกันแล้วเหลือนะแจ็คคนเดียว ผมกับนยันเก็บเบ็ดกำลังจะกลับกันนะครับว่าปลาไม่กินเลยเงียบ ผมขึ้นไปบนฝั่ง อยู่ข้างล่าง เข้ากินนะแจ็คเลยครับนี่หนึ่งตัวครับ อันนี้มีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วครับ สวยงามนะครับ โอ้โหตามหากันมาทั้งคืนครับทั้งคืน ทั้งคืนทั้งวันจะวันหนึ่งแล้วครับ ได้ผลงานแล้ว นี่ครับ แจ็คเป็นคนงัดขึ้นมาวิดีโอผมไม่ได้ถ่ายเพราะพอดีผมเก็บของขึ้นไปบนรถแล้ว กำลังเก็บของกัน นะครับผมจะกลับก่อนนะแจ็คจะอยู่เย็นๆมันเข้ากินเลยนะครับตัว สายสิบครับ ท่านผู้ชมดูของโยเลยครับ ประสบความสำเร็จครับวันนี้ ถือว่าผ่านครับ แพน้องบีมนะครับแพน้องบีม มาสองรอบเพิ่งตามหาหูดำเจอนะครับไซส์ใหญ่นะครับนี่รอบที่สอง นะแจ็คเป็นคนงัดแจ็คชูมือหน่อยเป็นไง ยอดแจ็คเป็นคนงัดอ่ะโชว์ปลาหน่อย
โอ
ยังไงยังไงนี่
้ ย บิ๊ก
นี่ มีผลงานครับมีผลงานครับเราและนายครับวันนี้ ตามหาจนเจอครับนี่
ขอแจมด้วยนะครับ
นั่งอะไรนั่งอะไรนั่งนั่งนั่งเออสวยสวย
โอ้ มาไงเนี่ย
สวยสวยสวย เดี๋ยวนะ ครับท่านผู้ชม สรุป ก็คือ เพิ่งขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ประมาณไซส์ประมาณสิบ นะแจ็คเป็นคนงัดขึ้นมานะครับผมเก็บของขึ้นไปกับนายันแล้ว ก็เหลือแต่นะแจ็คครับมากินตอนที่ผมขึ้นไปข้างบนนะครับผมกำลังจะกลับ นะแจ็คอยู่ต่อ พอดีผมมีงานนะครับต้องไปขึ้นเวรตอนสี่โมงก็ต้องกลับก่อน นะแจ็คเขาจะอยู่เย็นๆมันปลาเทโพเพิ่งมาเข้ากินตอนเมื่อกี้เนี่ยครับครั้งเดียวเอง ทั้งคืนแล้วก็ตอนเช้า มันก็ไม่กินเลยนะครับ คืนนี้คือถือว่า เพิ่งมากินตอนเช้าถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เอาตัวรอดได้นะครับไซส์ประมาณสิบโล เดี๋ยวจะลงผลงานไว้ให้ดูนะครับ แต่ผมจะกลับก่อนนะครับแล้วแจ็คจะอยู่จะอยู่ต่อ ยันเย็น ถ้ามีผลงานเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากติดตาม ช่องเราและนาย Fishing Family ด้วยนะครับจะมีผลงาน ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมกลับก่อนจะปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับนะแจ็คจะอยู่ต่อเดี๋ยวมีผลงานลงไว้ให้ดูนะครับ รอบหน้าจะไปที่ไหน อ่าท่านผู้ชมรอติดตามนะครับ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเอาตัวรอดได้นะครับไม่แห้วนะครับ เราและนาย ฝากด้วยครับ
เหรอเรียกเหรอ
ดูในคลิปเลย
อ้าวพี่พูดไว้ไง